ครับวันนี้ทางจังหวัดน่านนะครับโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านเนี่ย ก็ได้รับมอบอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในยามประสบภัยพิบัติเนี่ยวันนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยศูนย์ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบห้าเชียงรายเนี่ยก็จัดส่งเครื่องสูบน้ำนะครับ แรงดันสูง ที่เรียกกันว่าเครื่องขนาด สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาทีเนี่ยจำนวนสองเครื่องนะครับมาประจำการที่ จังหวัดน่านแล้วก็นอกจากนี้ยังมีรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยนะครับจำนวนหนึ่งคันแล้วก็ยังมีรถประกอบอาหาร นะครับอีก ชุดหนึ่งที่มาประจำการอยู่ครับก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม หากเกิดสถานการณ์ ภัยพิบัติโดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนี่ยในเรื่องของน้ำท่วมดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากหากในพื้นที่ไหนเกิดเหตุเนี่ยก็จะได้สามารถนำเข้าไปปฏิบัติการได้ทันทีนะครับเนื่องจากว่า อุปกรณ์วัสดุชุดนี้มีอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับไม่ต้องใช้เวลาเคลื่อนย้ายมาจากศูนย์สิบห้าเชียงรายก็เป็นการเตรียมความพร้อมในเบื้องต้นครับที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชน ยามที่จะเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆครับ